มาแล้วมาแล้ว มายัง TikTok มาแล้วใช่ไหม โอเค Facebook เข้ามาใหม่นะลูกนะ โอเค เมื่อกี้มันไปกดถึงปุ่มอะไรก็ไม่รู้อะแล้วมันก็ดับไป มาแล้วนะ มาเร็ว TikTok มายัง ตามเพื่อนมาหน่อย ขำอะขำตัวเอง ตามค่ะ โอเค เดี๋ยวโชว์ข้อ2ก่อน ฉันไปโดนอะไร ฉันไปโดนอะไรของกล่อง โอเค ได้ดีใจอย่างทันไลน์โอเค มานะคะข้อ2ก็คือว่า เราไม่ให้โอกาสคนที่วอน อันนี้สำคัญมาก คนที่วอนวงเล็บอย่างเดียว ยังไงวะ ดูว่า ยังไงวะแม่ ยังไง แม่มันคือยังไง ดีใจจังทันไลน์โอเค มา แม่จะสอนไปแล้วแม่ไม่ดูแล้วนะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครไปเคยดูเรื่องการเขียน Dream List ของ Lady May จะรู้ว่า Lady May จะสอนเรื่องนี้นะคะ ก็คือ นะคะ มันจะมี2 part นะคะ need กับ want นะคะ เวลาที่เราเลือกใครสักคน อันนี้อยากจะให้ทุกคนเอาไปคิดตามไม่ใช่แค่เรื่องความรักนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ล่าสุดแม่สอนในคลาส The Law of Premium ได้ลงลึกเรื่องนี้ไปแล้ว แต่ว่าอยากจะพูดให้ทุกคนฟังคร่าวๆก่อนนะคะว่า ในชีวิตของเราอะนะคะบางครั้งเราเลือกแต่ want จนเราลืมสิ่งที่เรา ต้องการจริงๆเข้าใจป่ะ สีไหนวะสีส้มดีกว่านะคะทุกคนนะคะ ทั้งชีวิตเราเลือกแต่ want เช่นเขาเข้ามาแล้วเขาแบบ คือคนสมมติว่าเราเขียน dream list เขียนผู้ชายที่เราต้องการแล้วก็ list เป็นข้อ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 ใช่ไหมทีนี้ มันจะมีข้อเวลาที่เราเขียนเสร็จปั๊บแล้วให้เราเลือกอันไหน need อันไหน want อันไหน need ก็คือว่าจำเป็น คนคนนั้นจะต้องมีสิ่งนี้ ไม่มีไม่แต่ง จำเป็นมาก ไม่มีไม่เอาแต่เราอ่ะมักจะตกม้าตายตรงนี้ก็คือตรง want มีก็ได้ไม่มีก็ได้อารมณ์เหมือนหล่อนไปช้อปปิ้ง ถ้าคนที่เขาแบบดึงดูดผู้ชายดีๆมาเขาจะ เหมือนไปซื้อของตามสเปคที่เขาตั้งไว้ เช่นไปตลาดแล้วก็ไปซื้อวันนี้อยากกินแกงจืดเอาก็ซื้อต้นหอมผักชีกระเทียมหมูสับ ผักกาดขาว ใช่ไหมคะซื้ออะไรที่มันเป็น แกงจืดฉันจะไปทำแกงจืด แต่คนส่วนใหญ่ แกงจืดคือนิดไงอันนี้คือแกงจืดนะเอา แกงจืดนะ แต่คนส่วนใหญ่เวลาไปเดินตลาดอะไรโอ๊ยเนี่ยหนึ่งแถมหนึ่งอุ๊ยเซลอุ๊ยอุ๊ยนี่ อ๋อมะละกอลดราคาอุ๊ยพริกลดราคานึกออกมา ซื้อทุกอย่างยกเว้นแกงจืด คุณเข้าใจไหม ซื้อทุกอย่าง ยกเว้นแกงจืดแกงแล้วพอมาถึงบ้านแกงจืดกูล่ะ ไม่ได้ ได้อะไรมาไม่รู้ได้มะละกอ ได้มะละกอได้ปลาตะเพียนมา ได้อะไรอีกอะ ได้พริกกระเทียมได้แกงส้มเฉยได้แกงส้มเฉยได้ลูกชิ้น ซื้อทำไมอยากกินหรอไม่ลดราคา ไม่มันก็ มันกำลังลดราคา คนส่วนใหญ่ชอบอยู่ตรงนี้คือวอน อะไรเข้ามาคว้ามาหมด อะไรเข้ามาคว้ามาหมด เลยทำให้เหมือนแบบอารมณ์แบบใช้เงินไม่เป็นไง อันนี้เป็นหลักการเก็บเงินด้วยนะ คนที่ใช้เงินเป็นจะไม่ค่อย แปรปรวนกับอะไรของเซลล์ของลดราคาของจะต้องไปแลกคูปองอะไรอย่างเงี้ยไร้สาระ ใช้เวลาไปแลกคูปองไปทำเงิน1 ชั่วโมงดีกว่าใช้เวลาต่อคิวของลดราคาของเซลล์แม่ง ไปทำเงินชั่วโมงหนึ่งกูได้เป็นแสนละ เอาลดราคา50 บาทเสียเวลาไหมล่ะ ถูกปะ เขาไม่สนน่ะ เขาขอให้ลดราคาได้คูปอง5 บาท10 บาทเอาหมด ถูกปะ คนทั่วไปอ่ะมันคือวอนไง มันคือการตั้งรับไง ตั้งรับโดยที่แบบ ไม่รู้ว่าจะได้ว่ะก็ดีนะ ถามว่าชอบไหมก็ไม่เท่าไหร่ก็พอได้เขาก็แบบเขาเป็นคนน่ารักอารมณ์ดี พูดเพราะ อะไรเงี้ยเขาก็แบบแต่คนที่เราอยากได้คืออะไร รวย รวยสายเปย์ ขุดหน่อกล้วยขาย เอาไม่ใช่ ไม่เอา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 ขุดหน่อกล้วยขายนะคะ รวยสายเปย์ หล่อ หัวอะไรคะลูกแม่คะหัวอะไรคะ แม่พูดดีๆนะคะ หัวก้าวหน้านะคะ need แต่ไม่โฟกัส need ไงคนที่จำเป็นคนที่อยากได้ต้องการจริงๆโฟกัสอะไร วิบายลายทาง เก็บเล็กผสมน้อย พวกอะไร พวกอะไร คารมดี เจ้าชู้ ปากหวาน ขอเงิน บางคนก็ต้อง ทุกคนลูกเพจฉันต้องโดนบ้างแหละสักดอกหนึ่งอะ มีลูกติด อะไรอีกอะ ต้องโดนสักดอกหนึ่งแหละฉันว่า ขอลด อะไรอีกอะอะไรเสนอมาเร็วเสนอมา ทุกคนเสนอมาเร็วค่ะ พิตตี้บอกตอนแรกเราเฉยๆ พอเขาทำจนเราชอบมันหายมันคือต้องการอะไรคะ ก็นี่ส่วนใหญ่มี ใครนะที่ยังไม่ตื่นนะแม่แนะนำคลาสที่ชื่อว่า Love Mindset ดึงดูดรักแท้ ปลดล็อกความโสดดึงดูดรักแท้คนที่แม่งติดกับอยู่กับการที่แบบ รักคนที่ไม่ใช่ นึกออกไหม หรือว่ามีอดีตกับเรื่องราวความรักแย่ๆอยากจะ reset ใหม่อยากจะปรับ mindset ใหม่คอร์สนี้โคตรปังไม่ค่อยได้โปรโมทเลยนะคอร์ส Love Mindset นะคะ ดึงดูดรักแท้ปลดล็อกความโสดนะคะ คลาสนี้ราคาเท่าไหร่นะ คลาสนี้เดี๋ยวให้โปรโมชั่นพิเศษ ไลฟ์นี้ดีกว่า เพราะไม่เคยโปรโมทนานละ ราคาเต็มมันเท่าไหร่อ่ะ 20,000 24,000 มั้ง ราคาโปรตอนนี้ นะคะ ใครที่สนใจนะ เมย์ให้เวลาถึงเที่ยงพรุ่งนี้เพราะว่า ladymay อาจจะคืนนี้อาจจะตอบ inbox ไม่ทันเพราะว่าแบบง่วงนอนแล้ว เมย์ให้ราคา 18,000 บาท นะคะ 18,000 บาท นะคะใครสนใจถ้า inbox เที่ยงพรุ่งนี้นะคะ ได้เลยแล้วก็ใครอยากจะ Facebook นะ ถ้า inbox Facebook เท่านั้น นะคะ ต้องขึ้นเลขบัญชีมา ถ้าใครอยากได้เลขบัญชีก็พิมพ์ว่า เลขบัญชีเดี๋ยวจะขึ้นเลขบัญชีเนี่ยแหละ 18,000 บาทราคาโปรจาก 20,000 ไม่น่าจะ 20,000 นะน่าจะเกือบ 30,000 น่ะ คอร์สนี้ไม่ค่อยได้โปรโมทแล้วก็เป็นคอร์สแรกที่เลเมสอนเลย เพราะว่าเรื่องนี้มันต้องคุยมันต้องปรับ จูนเรื่อง mindset การเข้าใจความรักการรักตัวเอง การ ปลดล็อกเรื่องราวในอดีตที่แบบขมขื่นแย่ๆ ที่ไม่ work แล้วก็จะไปต่อไปได้ยาวได้ไกลมากคือคอร์สนี้เมย์ลงลึกมากแล้ว deep มากสอนแบบลึกมาก คุณไปเรียนคุณจะร้องไห้อะแล้วก็มีเวิร์กช็อปทำการบ้านส่ง ให้เลเมตรวจด้วยแล้วแบบถ้าคุณทำคุณจะได้ผลลัพธ์แบบดีมากนะคะถ้าคุณทำคุณจะได้ผลลัพธ์ดีมากนะคะให้ราคาวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะถึงพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงพรุ่งนี้นะ บางคนที่แบบว่าดูย้อนหลังเพราะมีคนหลายคนดูย้อนหลังหรือว่าอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยเพราะมันดึกแล้ววันนี้ ดังนั้นเนี่ยนี่คือแบบคลาสในตำนานที่ เป็นเรื่องที่แบบพูดถึงความรักที่แบบ คุณจะเข้าใจว่าทำไม Lady May ถึง อธิบายความรักได้คมมากเพราะว่าคลาสนี้อ่ะเป็นคลาสที่เมย์แบบ เมย์ได้ศึกษาเรื่องความรักอย่างเต็มที่แล้วก็เมย์เข้าใจมันเป็นพื้นฐานแบบแน่นถ้าคุณ เมย์บอกเลยนะถ้าคุณไม่มีพื้นฐานตรงนี้แน่นอ่ะ เวลาคุณจะรักใครมันจะโคลงเคลงอ่ะเหมือนดินที่แบบ มันถมไม่แน่นอ่ะแล้วมันมีน้ำอยู่แบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณดินของคุณอุดมสมบูรณ์คุณถมเต็มแล้วมันหนักแน่นคุณพร้อมจะ ปลูกบ้านปลูกสร้างรากฐานอะไรขึ้นมาได้เลย มันเยี่ยมมากเลยคลาสนี้ไม่บอกไม่แนะนำนะไม่แนะนำนะซึ่งไม่ค่อยได้โปรโมทส่วนใหญ่จะโปรโมทจริตนางพญาซะส่วนใหญ่ นะคะแต่ว่าคลาสนี้เป็นคลาสที่เลิศมากนะคะ ใครสนใจทัก inbox ได้เลยนะคะเอามาต่อเรื่องนี้ดีกว่าเมื่อกี้จะพูดเรื่องนี้ นะคะ โอเค นะคะ ดังนั้นเนี่ย เราอะมักจะ ในคลาสน่าจะมีสอนเรื่องการเขียน Dream List ชัดๆด้วยแหละ คือเราอะมักจะ ไม่คือไม่ได้โฟกัส คนที่เราต้องการจริงๆแล้วเราสเปะสปะกับคนที่แบบเกือบใช่ เคยเข้าใจคำนี้ไหม เกือบใช่ เกือบดีละคนเนี้ยแม่งเกือบดีละ อีกนิดเดียว แม่งแล้วเราจะไปคาดหวังกับคำว่าอีกนิดเดียว โอเคไหม เราก็จะไปคาดหวังกับคำว่า อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเองนะ อีกนิดเดียวที่แบบเธอจะ ดีขึ้น ออกมา ซึ่งไอความคาดหวังนั้นน่ะ มันไม่ไหวแล้วอะมันไอนิดเดียวมันไม่มาแล้วอะนึกออกมา นึกออกมา อีกนิดเดียวมันไม่ได้แล้วอะ เลยไม่เคยอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไม่เข้าใจเลยว่า ไม่อยากเห็นผู้ชายคนนี้เติบโตไม่อยากเห็นผู้ชายคนนี้ดีขึ้น เม ไม่ได้ แล้วเมย์มานั่งถามตัวเองว่า หล่อนคบเขาหล่อนอยู่ในฐานะคนรัก หรือหล่อนอยู่ในฐานะแม่ ที่รอให้เขาเติบโต ชนีสติ ตอนนั้นคิดไม่ได้ โนออกมาคือแบบเดี๋ยวเขาก็คงจะดีขึ้นเขาก็คงปรับปรุงตัว ฉันอยากก็ฉันเป็นครูอ่ะฉันอยากสอนเขาอ่ะฉันอยากให้เขาดีขึ้น ไปสอนนักเรียนมา ได้เงินค่าคอร์สมา ไลฟ์สดมา สอนอะไรกับผู้ชายคนเดียวงงมาก คุยกับตัวเอง <laughs> คุยกับตัวเองแบบนี้ งงมาก Lady May เธอทำอะไร เธอไม่เก๋นะ Lady May นึกออกมา ดังนั้นเนี่ยอย่าไปนั่งคาดหวังคนที่แบบแม่ง ยังไม่เติบโตอะแล้วมันมีแต่วอนอะไม่มีที่เรา need เลยนะ คุณลองไปค้นหาจริงๆนะ คนที่คุณคบอยู่หรือคนที่ทำให้คุณเสียใจอะ มันมีอะไรบ้าง มันมีอะไรบ้างที่คุณ need เหมือนคุณอารมณ์แบบ คุณอยากกินแกงจืดอะแต่ได้ผู้ชายแกงส้มอะ นึกออกมาแต่คุณไม่ชอบแกงส้มอะคุณอยากกินแกงจืดอะแต่แกงส้มมาตอนนี้ก็ต้องยอมกินอะ ไม่เอาอ่ะ ถ้าสำหรับ Lady May หรือผู้หญิงฮอตต่างๆ ถ้าไม่ใช่ไทยเราเราไม่กินอ่ะเสียของเสียแสลงอ่ะ กินไปก็แบบท้องเสีย นึกออกไหมคะ กินไปก็ท้องเสียเปล่าๆเสียเวลา เข้าโรงพยาบาลอีกอ่ะ เพราะเรารู้ว่าข้อ3ไปข้อ3ดีกว่า เพราะเรารู้ว่า ไปข้อ3ดีกว่า ข้อ3นะคะ เราจะไม่เสียเวลา กับคนไม่ใช่ อันเนี้ย ขอพูดหน่อยเหอะ นะคะ อันนี้ ขอพูดหน่อยเหอะ เราจะไม่เสียเวลากับคนไม่ใช่ขอพูดให้ตรงประเด็นหน่อยเถอะจากคนที่เคยผ่านประสบการณ์นี้และ เสียใจ เสียเวลา กว่าจะเยียวยาตัวเองขึ้นมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเวลาที่หล่อนจะกลับไปหาคนที่ไม่ใช่นะ มันจะมีคำพูดหนึ่งข้างในหัวใจ ฉันยอมเจ็บ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ฉันรักเพราะฉันรักเขาฉันยอมเจ็บได้ ลึกๆมันจะมีตัวดื้ออยู่ มันจะมีตัวดื้อของหล่อนอยู่ เวลาเขามาขอโอกาสเลยฉันยอมเจ็บ เพราะฉันรักเขาแต่ไม่มีสติกลับไปดูว่าตอนที่หล่อนเจ็บอ่ะ มันปางตายเลยนะ อย่างเลดี้เมย์ถ้าเลดี้เมย์เครียดเรื่องความรักนี่คือลงกระเพาะเลยนะ เป็นแบบเขาเรียกว่าแบบลำไส้แปรปรวนเลยนะปั่นป่วนเลยนะ แบบไม่ถ่ายมา 2-3 วันแล้วถ่ายแล้วถ่ายทั้งวัน อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ไม่ทำอะไรเลยนอนอยู่บนโซฟาซมอยู่ ไม่ทำงานไม่ทำการเงินหมื่นล้านพันล้านกูไม่ต้องการแล้ว เศร้าระทมเสียใจ เคยเป็น ไม่ work เสียเวลาเสียใจเสียสุขภาพจิตเสียสุขภาพกาย รู้สึกลบ กับตัวเองไม่มีอะไรดีเลย เพราะว่าเวลาที่เราเสียเวลามันไม่ใช่ ที่จะเยียวยา จิตใจเราได้มาง่ายๆนะเว้ย โอเคไหม จิตใจเราอะ ไม่เคยพูดเรื่องนี้เดี๋ยวเมย์จะพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง นะคะ จิตใจเราอะ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนถูกปะ เมื่อไหร่มันเสียใจอะ มันยากที่จะแบบ กลับมาเหมือนเดิมได้อะ เข้าใจไหมเมื่อไหร่ที่เราเสียใจมันยากที่จะกลับมาเหมือนเดิมได้ ดังนั้น นะคะดังนั้นเหมือนกับอะไรวะ เมย์ชอบพูดคำนี้กับลูกศิษย์ว่าไม่มีอะไรเข้ามาในชีวิตของเราฟรีๆนะ โอเคไหมไม่มีอะไรเข้ามาในชีวิตของเรา ฟรีๆ ทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่าย ต่อให้เขาแสนดีเดี๋ยวพี่ออกเงินก่อนเดี๋ยวพี่ให้หนูกู้เงินไปก่อน เราต้องมีอะไรแลกกับเขาอะ ไม่มีอะไรเข้ามาหาเราฟรีๆอย่าคิดอย่าหวังว่าจะเอาของเขาฟรีๆ นะคะไม่ได้ หล่อนต้องมีอะไรต้องเสียความรู้สึกต้องเสียใจต้องเสีย ดังนั้นเนี่ย เวลาเอาอะไรเข้ามาในชีวิต คัดกรองนิดนึง decision หน่อย decision แปลว่าอะไรแปลว่าตัดสินใจตัดสินใจหมายถึงว่าอะไรการตัดสินใจเลือกการตัดสินใจให้คนเข้ามาคือการรากศัพท์ของ decision คือ การตัดอะไรที่ไม่ใช่ออกไป โอเคไหม decision คือการตัดอะไรที่ไม่ใช่ ออกไปไม่ใช่การตัดสินใจเอาคนนี้โชะแล้วไม่มีสติ โอเคไหม นะคะดังนั้นลูกขาไม่มีอะไรเข้ามาในชีวิตของเราฟรีๆ เราจะไม่เสียเวลากับคนที่ไม่ใช่หรือเกือบใช่ หน้าที่เราคือตัดทิ้งแล้วเดินต่อ ตัดชอยที่ไม่ใช่หน้าที่เราคือทำการ QC อ่ะ คัดแยกเกรด A เกรด B เกรด C นะคะ แล้วไปต่อ โอเคไหมมันค้างเหรอคะใน TikTok จะไม่ค้างนะคะลูกหนูเอาเข้ามาแล้วออกไปใหม่ ค้างไหมทุกคน นะคะ อ่ะมาต่อ ค้างไหม TikTok TikTok ไม่ค้างแล้วเนาะ นะคะ ไม่ค้างแล้วนะ โอเคมา TikTok จะเร็ว TikTok จะเร็วกว่า ใช่ไปต่อเจอกับสิ่งที่ใช่ใช่ ถูกต้องลูก ไปต่อกับการเจอสิ่งที่ใช่ดังนั้นเนี่ย ไม่มีอะไรเข้ามาในชีวิตเราฟรีๆนะนี่คือเรื่องจริง ดังนั้นจะเลือกเอาของฟรีจากใครหรือจะเลือกใครเข้ามาในชีวิตเลือกนิดนึง choose นิดนึง decision นิดนึงตัดสินใจนิดนึงคัดแยกนิดนึง นะคะ มันจะทำเซฟหัวใจเราได้เยอะมากนะคะ เพราะว่าบางคนชอบอย่างที่บอกอะไปที่ข้อ2ก่อนหน้านี้ที่สอนน่ะ เอาคนที่ want เข้ามา ไม่เอาคนที่ need ที่จำเป็น เอาแต่ของที่ want เป็นแบบอารมณ์แบบไปเลือกเอาหน้างาน โอเคไหมแต่ไม่เคยดูว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆ คือใคร เขานิสัยเป็นยังไง นะคะวันนี้อยากจะฝากการบ้านให้ทุกคนถ้าเกิดดูไลฟ์นี้นะคะแล้วก็ อยากทุกคนไป เขียน คนที่เรา need จริงๆถ้าไม่มีข้อนี้คือไม่เอาอะ โอเคไหมถ้าไม่มีข้อนี้ ไม่เอา มันค้างเหรอ ไปดูใน TikTok ลูก TikTok กำลังไลฟ์ ไปดู TikTok นะ TikTok ชื่อแม่นี่แหละไปดู TikTok เอามันค้างอ่ะ Facebook อ่ะ ยังมีคนดีใช่ไหมใช่ลูก TikTok ยังมีคนดีนะคะ YouTube เป็นยังไง YouTube ได้ไหม YouTube ได้ไหม เนี่ยแม่ก็เข้าแล้วก็ออกมาใหม่ Facebook มัน Facebook มันทำไม15 นาทีมันค้าง ไปดู TikTok TikTok กำลังสนุกเลย มันค้างอ่ะ Facebook งั้นไปดู TikTok นะ เดี๋ยวพิมพ์ก่อน ช่างเหอะเดี๋ยวเมย์ รีรันใน YouTube อีกทีหนึ่ง ที่เป็นไฟล์เต็ม ไม่ต้องกลัวนะคะ ดังนั้น ทุกคนขา เลือกดีๆแล้วก็โฟกัสคนที่เรา need วันนี้ให้คีย์แค่นี้พอเพราะว่าดึกละ นะคะ น่าจะอินเทอร์เน็ต เซิร์ฟเวอร์ ที่เลิศและปังมาก นะคะโอเคประมาณนี้ นะ เป็นกำลังใจให้ แล้วเจอกันในไลน์หน้านะคะทุกคนค่ะแล้วเจอกันนะคะกับ ladymay Love Master นะคะกดติดตามทุกช่องทาง Facebook TikTok แล้วก็ YouTube นะคะ แล้วเจอกัน ประมาณนี้ดึกแล้วนะคะไปนอนแล้วใครที่สนใจคลาสLove Mindset นะคะ ดึงดูดรักแท้นะคะแล้วก็ ปลดล็อกความโสดนะคะก็ทัก inbox มาได้นะคะโปรโมชั่นจากราคาเต็ม 30,000 กว่าบาทเหลือ 18,000 บาทเฉพาะ วันนี้ก่อนเที่ยงนะคะพรุ่งนี้ก็คือ ก่อนเที่ยงถ้าจะโอนเงินนะคะ โอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันค่ะ Good night ค่ะบ๊ายบาย บาย